10 มารยาทที่ไม่มีใครกล้าสอนตรงๆ เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว หลายครั้งที่เราทำอะไรไปนั้น บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่ามันไม่เหมาะสม และเพื่อนๆหรือคนที่อยู่ข้างๆเราก็ไม่กล้าบอกเราไม่กล้าเตือนเรา ก็ทำให้เรานั้นแสดงพฤติกรรมหรือมารยาทที่ไม่เหมาะสมออกไป คลิปนี้พี่มีข้อแนะนำอยู่ 10 ข้อสำหรับมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นที่หลายคนไม่มีใครกล้าสอนอย่างจริงๆนะคะ สิ่งแรกก็คือเราบ่อยใช่ไหมคะที่มีหัวหน้าหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่เลี้ยงข้าวเรานะคะ เมื่อกรณีที่มีคนเลี้ยงเรานั้น เราอย่าเพิ่งรีบสั่งอาหารนะคะ รอนะคะควรจะรอดูว่าผู้เลี้ยงนะคะหรือว่าเจ้าภาพนั้นสั่งอะไร อาจจะให้เขาสั่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าผู้เลี้ยงบอกว่าเอาสั่งได้เลยตามใจชอบ เราก็ควรจะสั่งของที่ราคากลางๆนะคะไม่ควรจะสั่งของที่แพงไปกว่าที่คนเลี้ยงเขาสั่งนะคะนี่ก็คือมารยาทอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่เคยเห็นหลายครั้งที่ไม่ว่าพี่เองเป็นคนเลี้ยง หรือไปเป็นผู้ที่ถูกเลี้ยงนะคะ บางครั้งคนถูกเลี้ยงนั้นจะสั่งอาหารที่แพงเกินไป ก็ไม่เหมาะคนเลี้ยงนะคะก็จะต้องจ่ายตังค์เยอะ ก็ดูเหมือนกับเสียมารยาทนะคะ เพราะฉะนั้นรอให้คนเลี้ยงนั้นสั่งอาหารก่อนแล้วเราก็สั่งตามในราคากลางๆนะคะ ไม่ให้แพงจนเกินไปนะนี่ก็คือมารยาทข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือเมื่อเราจะไปบ้านใครนะคะ อย่าไปโดยที่ไม่ได้นัดหมายเด็ดขาดนะคะ ถ้าจะไปควรจะแจ้งล่วงหน้านะคะ โทรศัพท์หรือแจ้งให้เขาทราบล่วงหน้า เพื่อเขาจะได้เตรียมตัวนะคะว่าเขาสะดวกต้อนรับเราไหมนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆ ไปทำเซอร์ไพรส์นะคะไปจอดรถอยู่หน้าบ้านเขา แล้วก็เข้าไปคุยอย่างนี้ดูไม่ค่อยเหมาะสมนะคะ นี่คือมารยาทที่ 2 มารยาทที่ 3 ก็คือเมื่อเราจะเข้าห้องใครนะคะถึงจะเป็นคนที่สนิทกันก็ตาม หรือเป็นที่ทำงานนะคะเป็นห้องที่เป็น partition หรือเป็นล็อกล็อกล็อกนะคะ ก่อนจะเข้าห้องใครต้องเคาะประตูก่อนนะคะต้องเคาะก่อน เพื่อส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าเราจะเข้าไป และรอฟังเสียงที่เขาจะตอบมาว่าเชิญเข้ามาได้นะคะไม่ใช่ว่าเปิดพรวดเข้าไปเลย อันนี้เป็นมารยาทที่ไม่เหมาะสม ซึ่งหลายครั้งเราทำอย่างนั้นไปแล้วก็อาจจะไม่มีใครตำหนิหรือไม่มีใครกล้าสอนนะคะ คลิปนี้ก็มาสอนไว้นะคะ ถัดไปค่ะข้อที่ 4 นะคะ เวลาเราเดินนะคะเดินเปิดประตูนะคะ และมีคนเดินตาม ตามมารยาทเราควรจะเปิดค้างนะคะ คืออำนวยความสะดวกให้กับคนที่เดินตามมาด้วยนะคะ คือมองข้างหลังบ้าง ไม่ใช่เปิดไปแล้วก็ปล่อยผลักไปนะคะ อาจจะไปโดนหน้าคนที่ตามมาข้างหลังนะคะ คนมีมารยาทก็จะต้องดูว่ามีใครตามมาไหม ถ้ามีนะคะ ก็เปิดค้างไว้นิด เปิดค้างไว้นะคะ ให้เขาเข้ามา และถ้าเราเป็นคนที่เดินตามเข้ามานะคะ มีคนเปิดให้แบบนี้ต้องกล่าวขอบคุณด้วยค่ะนะ ซึ่งมารยาทแบบนี้หลายคนก็ไม่กล้าสอนกันค่ะ ถัดไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ ไปโดยสารรถของใครนะคะ เวลาปิดประตูอย่าแรงมากนะคะ ปิดพอดีพอดีนะคะ ถ้าเผลอไปปิดแรงต้องกล่าวคำว่าขอโทษด้วยนะคะ เพราะนั้นระมัดระวังตรงนี้ และนอกเหนือจากการปิดประตูเสียงดังแล้ว อย่าเสียนิสัยนะคะ หรือว่าทำเป็นกันเองนะคะ ไปล้วงลิ้นชัก ไปเปิดลิ้นชัก ไปควักดูนู่นนี่ อย่าทำนะคะ นั่งอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ล้วงไม่แกะอะไรมาดูนะคะ ในรถของเขา ถัดไปค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ เมื่อเห็นใครโดนดุโดนตำหนินะคะ อย่าหันไปมองนะคะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ เพราะถ้าหันไปมองนะคะ คนถูกดุก็จะอึดอัดแล้วก็จะเสียหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปมองนะคะ ทำเป็นไม่ได้ยินเสียจะดีกว่านะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ อย่าโทรหาใครเกิน 2 ครั้งนะคะ สมมติว่าโทรครั้งแรกเขาไม่รับสายนะคะ เขาอาจจะยุ่งหรือโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวนะคะ หลังจากโทรครั้งแรกสัก 2-3 ชั่วโมงหรือช่วงหนึ่งนะคะ โทรไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขายังไม่รับสายอีกหยุดเลยนะคะ อย่าโทรไปถี่มากกว่า 2 ครั้ง ยิ่งโทรถี่เท่าไหร่ยิ่งไม่ดีค่ะ เสียมารยาท คนที่เขาไม่รับสายนั้นนะคะ ก็อาจจะยุ่งอยู่ หรือว่าไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นอย่าโทรถี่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 นะคะ อันนี้ไม่ดี นี่ถัดไปค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ต่อเนื่องจากข้อที่ 7 เมื่อกี้คือ เมื่อเราเห็นมี message นะคะ เช่น miss call หรือมี LINE ถามมาหรือพูดคุยมา หรือมี Messenger มานะคะ ทักทายหรือถามเรานะคะ ตามมารยาทเราต้องโทรกลับค่ะ ถ้าเป็น miss call ใช่ไหมคะ แล้วเรารู้ว่าเป็นชื่อใครนะคะ เราต้องโทรกลับทันทีค่ะ ที่รู้นะคะ อย่าชักช้า หรือถ้าเป็น LINE นะ ถ้าเป็นโทรศัพท์ LINE ก็โทรกลับ หรือถ้าเป็นข้อความนะคะ ก็ควรจะมีการ โต้ตอบนะคะ มีคำพูดมีอะไรโต้ตอบหรือเป็นสติกเกอร์ก็ยังดีนะคะ เพราะมันเหมือนกับการเสียมารยาทที่ใครคนหนึ่งพูดกับเราหรือทักเรามาแล้วเราไม่ตอบเขาเป็นการเสียมารยาทมากเลยนะนี่คือมารยาทข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 9 ก็คือ เมื่อมี ใครนั่งอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วใครคนหนึ่งกำลังโทรศัพท์อยู่นะคะ เราก็ ควรจะเงียบนะคะ เราควรจะเงียบ บางครั้งเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรับโทรศัพท์ เราก็ไม่เงียบ เราก็คุยกันเสียงก็ไปแข่งกับโทรศัพท์นะ อันนี้ไม่ดีนะคะ ซึ่ง ผู้รับโทรศัพท์นั้น เขาก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเมื่อเราจะต้องพูดโทรศัพท์ เราควรจะลุกออกไปจาก ในที่ประชุมค่ะ ควรจะลุกออกไปจากห้องนะคะ ไปคุยส่วนตัวที่ไม่เสียงไม่รบกวนคนอื่น แต่ถ้าเขาไม่ลุกนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ลุก เขาโทรศัพท์อยู่ เราต้องเสียงเบาๆค่ะ ไม่ใช่คุยกันแข่งไปแข่งมาแบบนี้เสียมารยาทนะคะ ก็เสียกันไปทั้งคู่เลยไม่ดีนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 คือมารยาทเรื่องของการเข้าลิฟต์ค่ะ ใครที่เข้าก่อนนะคะ คนแรก คือเวลาเข้านะคะ รอให้เขาออกจากลิฟต์มาให้หมดก่อน และเมื่อเข้าไปนะคะ คนแรกควรจะเป็นคนที่คอยกดปุ่มเปิดลิฟต์ไว้ หรือเอามือจับลิฟต์ไว้ไม่ให้ประตูปิดมานะคะ และเมื่อผู้โดยสารนะคะเข้ามาครบแล้วนะคะ ก็ควรจะถามว่าไปชั้นไหนคะ นะคะก็อำนวยความสะดวกกดให้เขา และมารยาทอีกเช่นกัน เมื่อมีคนถามเราว่าไปชั้นไหน เราบอกไปชั้น 3 ชั้น 7 เราต้องมีคำว่าขอบคุณค่ะ ตามไปหลายครั้งที่พี่รู้สึกอึดอัดนะคะตรงที่ มีคนใจดีถามว่าไปชั้นไหน แล้วพอตอบไปแล้วไม่ขอบคุณเขานะคะอันนี้ก็เป็นการเสียมารยาทนะคะและก็ เมื่อ กดลิฟต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า มีคนออกไปนะคะเรายังยืนอยู่ที่ปุ่มลิฟต์ก็คอยดูแลนะคะ คอย กดปุ่มเอาไว้อย่าให้ลิฟต์ไปหนีบคนนะคะนี่คือมารยาทที่ หลายหลายคนไม่มีใครกล้าสอนตรงๆ ไม่มีใครกล้าบอกกล้าพูดนะคะ คลิปนี้จึงนำมาบอกน้องๆทุกคนนะคะ สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุล เราทำอย่างไรคนเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนลักษณะแบบนั้น ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้เผยแพร่มารยาทเหล่านี้กับเพื่อนๆ หรือคนที่น้องๆรู้จักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ